ลูกค้าทุกท่านเลยและเช่นเคย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงงานชุดเครื่องนอนโตโต้อ้อมน้อยสมุทรสาครกับงานลดราคาประจำปีที่ยิ่งใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะและข้างหลังของเราค
คืออะไร
ือปลอกหมอนหนุนค่ะ ลูกค้าขาปลอกหมอนหนุนจากราคาปกติใบละ160
เริ่มกันเลย ค่ะ
บาท เหลือแค่ใบละ30 บาท
ถูกมาก
ลูกค้าซื้อ3ใบก็แบบยังถูกกว่าที่ลูกค้าซื้อ1ใบที่เป็นราคาปกตินะ
แต่ว่าปกติคือลูกค้าถ้าเขามาเลือกปลอกหมอนนะเขาก็จะเลือกไปเป็นคู่อยู่แล้ว
ใช
แต่ตรง่นี้ถ้าลูกค้าต้องการแบบเป็นคู่ ลูกค้าต้องมาจับคู่เอง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าลายเยอะมากๆลูกค้าลายเยอะมากๆกับใบละ30 บาท ถ้าเป็นตัวปลอกหมอนหนุนเนาะ30 บาทเท่านั้นลายการ์ตูนลิขสิทธิ์แท้แบบนี้เลย
น่ารักมาก
ลูกค้าลายมีเป็นร้อยกว่าลายเลยนะร้อยกว่าลายเลยสำหรับงานลดราคาประจำปีเนาะเราก็เริ่มแล้วนะคะลูกค้าคือจัดรายการตั้งแต่วันนี้เลยไปจนถึงวันที่
อุ๊ย ลายนี้
24 ธันวาคม 2566 นี้ ตั้งแต่เวลา 9:30 นถึง 6 โมงเย็นทุกวันเลย เราเปิดทุกวันเลยนะคะ วันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เราก็เปิดให้บริการเช่นเดียวกันนะ
ใช่ค่ะลูกค้าราคาสุดคุ้มสุดพิเศษแบบนี้ลูกค้ามาที่หน้างานได้เลยรับประกันราคาถูกที่สุดในรอบหลายปีลูกค้าขา
หลายปีเลยนี่
นี่เลยใบละ30 บาทมีหลากหลายลายหลากหลายสีสันให้คุณลูกค้าเลือกซื้อและเลือกช็อปนะคะ
โอ้โห อ่ะ
ลูกค้ามาที่หน้างานได้เลยราคาสุดคุ้มสุดพิเศษแบบนี้นะคะลูกค้า
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น
ปลอกหมอนข้างปลอกหมอนหนุนมีแล้วปลอกหมอนข้างก็มีจำหน่ายปลอกหมอนข้างถ้าเป็นลายลิขสิทธิ์การ์ตูนใบละ50
ปลอกหมอนข้าง
บาทส่วนถ้าเป็นลายทั่วไป
แต่ถ้าเป็นลาย
ใบละ40 บาทเท่านั้นลูกค้าขา
อ๋อ อันนี้เป็นลายทั่วไป แบบนี้จะเป็นลายทั่วไปเนาะใบละ40 บาท ถูกมากๆลูกค้า ถูกมากๆใบละ40 บาทนะ แบบนี้เลย โอเค
โอเคค่ะ
40 บาทไปต่อ
ไปต่อกันเลย นอกจากว่าเป็นลายปลอกหมอนหนุนลายลิขสิทธิ์แล้วยังมีลายทั่วไปเช่นกันก็จำหน่ายใบละ30 บาทเท่ากัน
อ๋ออันนี้จะเป็นปลอกหมอนหนุนลายทั่วไป
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่จะเป็นลายการ์ตูนลิขสิทธิ์อุ้ยแต่ว่าจำหน่ายราคาเท่ากันเลยอะ
เท่ากันเลยอุ้ยนี่เป็นลายซันโตรินี ซันโตริน
สวียมากลูกค้า
สวยมากสวยมาก
อย่างที่เราบอกเลยว่า ลายมีร้อยกว่าลายลูกค้า มีหลากหลายลายมาก มีเป็นร้อยร้อยลายเลย ลูกค้าต้องมา ถ้าอยากได้เป็นคู่ก็คือต้องมาจับคู่เอาเองนะ
นะคะคุณลูกค้ามาเลยที่หน้างานนะเพราะว่าตรงเนี้ยลูกค้ามาที่หน้างานลูกค้าจะเห็นสินค้าหลากหลายรายการแล้วก็ราคาสุดคุ้มสุดพิเศษและต่อไปคุณลูกค้าขาชุดผ้าปูที่นอนขนาด5ฟุตลายทั่วไป
อ่ะ สาม
จากราคา ปกติ110 บาท
ค่ะ
เหลือแค่350เท่านั้นลดไปเลย300กว่าบาทค่ะ
ถูกมาก
ครึ่งต่อครึ่งไปเลย
โอ้โหอ่ะอย่างสมมติหยิบ เราก็แบบว่าเนี่ย
นี่เลย
แม่เสือสาวของเรา ลายทั่วไปแบบนี้5ฟุต
เดี๋ยวนะ
5ฟุตได้ยินไหมคะ ถ้าเป็น5ฟุตลายทั่วไปแบบนี้เนาะในแพ็กเกจลูกค้าก็จะได้5ชิ้นนะผ้าปู1ปลอกหมอนหนุน2ปลอกหมอนข้าง2เอาไปเลย350คือคุ้มมาก
คุ้ม
ชุด
โอเค หน้างานก็คือ เพราะว่า
งานเหลือแค่350ถ้าอย่างราคาปกติลูกค้ามาหน้างานลูกค้าซื้อได้2ชุดเลยเป็นความคุ้ม
อ๋อ ว้าวโลดโลดโลด
สามารถ งานได้2ชุดเลยเอาสิแล้วก็
ใช่ค่ะ แล้วต่อ ตูนลูกค้าค่ะกี้เมาส์ MK 26คุณลูกค้าชอบลายนี้สามารถแคปหน้าจอแล้วมาหาน้องพนักงานที่หน้างานได้เลยว่าพี่ต้องการผ้าปูลายนี้นะคะ
มีหลากหลาย รหัสลาย CU 123แคปได้เช่นกัน
อันนี้สวยเนาะ
ใช่แคปรูปมาถามน้องมาบอกน้องที่พนักงานได้เลยเนาะพี่จะเอาลายนี้ค่ะราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ 50การแต่ว่าในแพ็กเกจของลายลิขสิทธิ์การ์ตูนจะมี4ชิ้น4ชิ้นคืออะไรบ้าง
มีอะไรบ้างในแพ็กเกจ
ในแพ็กเกจจะมี4ชิ้นนะลูกค้านะสำหรับลายลิขสิทธิ์การ์ตูนก็คือปลอกหมอนหนุน2ปลอกหมอนข้าง1ผ้าปู1ชิ้นราคา350
ค่ะ
บาทเท่านั้น เต็ม760นะเหลือแค่ 350มาก
760 เนี่ยได้2ชุด พามาหน้างานได้2ชุดเอาสิใครจะมาต้าน
ราคานี้ลูกค้าหาที่ไหนไม่ได้แล้วราคาสุด สุดว้าวแบบนี้ลูกค้ามาที่หน้างานลดราคาประจำปีของทางชุดเครื่องนอนโตโต้ได้เลยค่ะ
เรื่องอีกหลากหลายลายนะลูกค้า
หมีภูลายนี้จะบอกว่า PO 50ลูกค้าสีจริงสวยมากสีจริงมีความเป็นสีครีมออกเขียวๆเป็นสีที่ขายดีมากๆลูกค้าขา2สัปดาห์ก่อนอยู่ที่ราคา760แต่ตอนนี้หน้างานอยู่ที่350เท่านั้น
เอาสิใครจะมาต้านนี่ลูกค้า
นะคะ
My Melody ลิขสิทธิ์แท้จากค่ายซาริโอญี่ปุ่นรหัส MM 52 ขนาด 5 ฟุต350 บาทจาก 760 350 MM 52แล้วลายคือสวยมาก
ว้าว
ลายคือสวยมากนะคะตรงนี้นะลูกค้ายังมีลายให้เลือกอีกหลากหลายลายนะ ยังมีลายให้เลือกอีกหลากหลายลายนะตรงนี้ลูกค้าต้อง walk in มาที่หน้างานเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่จะได้มาเห็นลายด้วยแบบว่าตาตัวเองเนาะจะได้มาเลือกให้มันถูกใจไปเลย
ใช่ค่ะลูกค้ามาได้เลยต่อไปเป็น6ฟุตลายทั่วไปก็แล้วกัน
อ่ะต่อไปเลย อ่ะ
6ฟุตลายทั่วไปลูกค้าค่ะ นี่เลย
ดอกไม้ดอกใจ
TT
อันนี้จะเป็น TT 641 TT 641สวยมากคล้ายๆเป็นเลย
เป็น garden garden
เป็นการ์เด้น ไม้ย่อมๆของเรานั่นเอง
ลูกค้าชอบลายนี้สามารถแคปหน้าจอมาได้เลย
อ่ะ
จำหน่ายที่ราคา 350 บาทเช่นกัน
โอ้ยวันนี้
6 กับ 5 ฟุตนี่คือจำหน่ายราคาเท่ากันเลย 350
ราคาเดียวกันเลย โอ้โห ลายสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าลายแบบว่าวินเทจวินเทจ693 จะเป็นแบบว่ารถโบราณนี่เลยสวยมากรหัสลาย
ว้าว
TT 693 นะคะใครชอบลายไหนนะลูกค้าสามารถแคปลายที่เราโชว์ได้เลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ลายนี้ TT 656ลายยีราฟขายดีมากคุณบี มีเสือดาวแล้วยังมียีราฟด้วย
โอ้โห
นะคะ
เอา ตา
มาเลยลูกค้าสินค้ามีให้เลือกอีกหลากหลายลายนะสำหรับผ้าปูที่เราโชว์เป็นแค่อย่างบางลาย
อ่ะ ตัวอย่างบางลาย
หน้างานมีหลากหลายหลากหลายสีสันให้คุณลูกค้าเลือกอย่างแน่นอน คือราคาสุดคุ้มมากๆ
ค่ะตัวนี้อุ้ยมีเห็น Hello Kitty
ยังไงคะ
Hello Kitty ก็มีลูก เลยรหัสลาย KT 74เห็นไหมคะ
อันนี้สวยมาก
สวยมากๆตัวนี้ก็จะเป็นขนาด 6 ฟุตราคา 150 บาทเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าปีนี้ลายทั่วไปแล้วก็ลายการ์ตูนลิขสิทธิ์จำหน่ายแล้ว
ที่ออกครั้งแรกคือราคาถูกที่สุดในรอบหลายปีแล้วก็ตก เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อย่างปีที่แล้วที่ปีจำได้อย่างปีที่แล้วประมาณ460
ใช่
400 กว่าบาทลายการ์ตูนอ่ะ 400 กว่าบาทปีนี้มาเหลือ350ไม่ถึง400
ใช่ค่ะใช่ ใช่
มอนโดไรใจ
ใครเป็นแฟนคลับของโดราเอมอนห้ามพลาดเลยลายนี้ขายดีมาก DM 148คุณลูกค้าชอบลายนี้สามารถแคปหน้าจอแล้วมาหาน้องพนักงานที่หน้างานได้เลยแล้วก็แบบเปิดภาพให้น้องดูว่าพี่ต้องการลายนี้รหัสนี้ได้เลยค่ะ
ใช่
นี่นะ
โดราเอมอนยังมีให้เลือกอีกหลากหลายลายแล้วนี่
ใช่ค่ะ ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะสำหรับสินค้าที่หน้างานลดราคาประจำปีตรงนี้จะไม่มีบริการจัดส่งนะคะลูกค้าตรงนี้ลูกค้าต้องมาซื้อสินค้าเองที่หน้างานนะลูกค้านะจะได้เห็นสินค้าจริงลายจริงสีจริงนะ
ชอบลายนี้มาก SP 79
คุณบีจะบอกว่าลายนี้ขายดีมาก
สนูปี้พี่นัทคือตัวเนี้ยลูกค้าลายเนี้ยขายดีตั้งแต่เราจำหน่ายทางออนไลน์แล้วนะลายนี้นะ
ใช่แล้ว
SP 79 สีสวยมาก
สีจริงอ่ะสีจริง
ขออนุญาตนี่เลย นี่เลย
ลูกค้า ลายจริงสีจริงตัวนี้คือสวยมากและเป็นลาย
มาก
ดีมากและตอนนี้จัดรายการโปรโมชั่นแล้วลูกค้าห้ามพลาดเลย SP 79นะลูกค้านะนี่คือบรรยากาศจริงที่ลูกค้ากำลัง
อ่ะ
walk in เข้ามาซื้อนะคะนี่ค่ะ
เดินทางเข้ามา สิ เพราะว่าจริงๆอ่ะปกติเราบอกว่าเราเปิด 9:30 นแต่จริงๆ 9 โมงคือสามารถให้ลูกค้ามาซื้อสินค้าได้แล้วเนาะณจุดนี้เนาะ
นะ ใช่ค่ะ
ยังมีลายอีกเยอะมากๆนี่เลยลายที่คุณออกัสชอบวินนี่เดอะพู
มีภู PO 50ลูกค้ามีทุกขนาดนะ3ฟุตครึ่ง5ฟุต6ฟุตมีหมดเลย
ใช่
นะคะ
สตีท
สติทอุ้ยสติทสักหนึ่งลายสักหนึ่งลาย
สักหนึ่งลายอะไรไหนดู
สักหนึ่งลาย
อุ้ยลายนี้สวยจังเลยสตีท30
อันเนี้ยน่ารัก
สวยมากสตีท 30
เป็นโทนสีฟ้าและตัวการ์ตูนตัวใหญ่มากคุณบี
น่ารักมาก พูดไปเลย
<laughs>
อ่ะเอาเวนเจอร์เวนใจ
นี่เลยใครเป็นแฟนคลับของ Avenger Marvel ลูกค้าขา AV07 คือลายสวยมาก AV07 คือลายสวยมากลูกค้าขาซื้อไปเลยลายนี้นะลูกค้านะ มาที่หน้างาน ลายของ Avenger Marvel ไม่ได้มีแค่ลายนี้ลายเดียวนะ มีอีกหลากหลายลายหลากหลายสีสันให้คุณลูกค้าเลือกซื้อด้วย ตัวนี้มีผ้าห่มเข้าเซ็ตนะ มีผ้าห่มเข้าเซ็ต
นี่ KW 32 มาเวลคาวาอี้ของเราดูลูกค้า
ไว้
มีหลากหลายตัวละครตัวการ์ตูนเลยนะ รหัส KW 32 สาวกคาวาอี้คาวาใจ
หรือว่า KW33 KW34 โทนสีฟ้าก็มีจำหน่ายเช่นกันนะนี่เลยนี่เลยให้ดูสีจริงลูกค้าปกตินี่เลยสีจริง
นี่โอ้โห ขออนุญาต
Avenger ลูกค้าโทนสีฟ้านะลูกค้านะ
สวยมาก
แบบนี้เลยปกติจะไม่ค่อยเห็นโทนสีฟ้า
อ่ะ
อันนี้จะเป็น KW33 ค่ะ KW33 ตัวการ์ตูนน่ารักมากๆนะคะ ลูกค้านะ
แล้วก็นอกจาก6ฟุตแล้วก็ยังมี3ฟุตครึ่งนะ
ใช่
3ฟุตครึ่งเราก็มีนะ
3 ฟุตครึ่งเราก็มีจำหน่ายเช่นกันลูกค้ามี3 ฟุตครึ่ง5 ฟุต6 ฟุตที่หน้างาน
ใช่
ราคาสุดคุ้มสุดพิเศษสุดว้าวจริงๆ ลูกค้ามาได้เลย
ใช่ ถ้าอย่างเต็มตัว3ฟุตครึ่งก็จะอยู่ที่ราคา200 220ใช่ไหม220 บาท3ฟุตครึ่งลายการ์ตูน่เนาะ220
220 ใช
บาทสำหรับงานลดราคาประจำปีเราก็จัดตั้งแต่วันนี้เลยไปจนถึงวันที่ 24 ธันวาคม 2566 นี้นะคะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็น เราเปิดให้บริการทุกวันเนาะไม่เว้นวันหยุดราชการ วันอาทิตย์เราก็เปิดเนาะชอบมีลูกค้าหลายๆท่านนะโทรมาสอบ่ถามวันอาทิตย์เปิดไหมวันอาทิตย์เปิดไหมวันอาทิตย์เราก็เปิดให้บริการเช่นเดียวกันเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบว่าอาจจะทำงานจันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์เรียนเชิญค่ะลูกค้า
ใช ใช่
9 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นได้เลย
หรือว่าวันอาทิตย์ลูกค้าไม่ว่างวันนักขัตฤกษ์เราก็เปิดขายเช่นกัน เช่นวันที่ 5 หรือวันที่ 10 ลูกค้าเปิดขายเหมือนกัน
ใช่ ใช่ก็คือ walk in มาได้เลยจนกว่าจะจบงานลูกค้า
ใช่
แต่อย่าลืมว่าเราไม่มีจำหน่ายทางออนไลน์นะ
ใช่
ไม่มีจำหน่ายทางออนไลน์ แล้วก็ไม่มีบริการจัดส่งด้วยในส่วนของงานลดราคาประจำปีตรงนี้ ลูกค้าต้องมาซื้อสินค้าที่หน้างานเท่านั้น
และอะไรรู้ไหม และสินค้ามีจำนวนจำกัดคุณบี บางลายคือหมดเร็วมาก
ใช่ อย่างลูกค้าชอบมาสอบถามอ้าวเมื่อวาน่พี่เห็นไลฟ์เมื่อวานยังมีไลน์นี้อยู่เลยทำไมวันนี้มาไม่มีแล้ว
ใช
เพราะว่ามีจำนวนจำกัด
ใช่ค่ะ
มีจำนวนจำกัดแล้วลายสินค้าเป็นลายที่คละมาจำหน่ายลูกค้า เราจะแจ้งลูกค้าไม่ได้เลยว่าเอ๊ะวันนี้จะมีลายอะไรมาบ้าง เราจะไม่ทราบจริงๆตรงนี้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าต้องมาดูที่หน้างานเท่านั้นนะคะ ที่โรงงานชุดเครื่องนอนโตโต้อ้อมน้อยสมุทรสาครที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะ
ใช่ค่ะคุณลูกค้า
มีจำหน่ายที่เดียวนะลูกค้าอย่าไปที่อื่นนะ ที่อื่นไม่ใช่ของเรา
<laughs> ของเราจะเป็นที่โรงงานอ้อมน้อยกระทุ่มแบนสมุทรสาครค่ะสำนักงานใหญ่เลยลูกค้าขาเปิดขายอยู่ตอนนี้นะลูกค้านะตั้งแต่
ใช่
9:30 ถึง 6 โมงเย็นของทุกวันเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้า ตอนนี้เนาะยังเห็นด้านหลังเราเนี่ยลูกค้าเริ่มแล้วเริ่มเลือกปลอกหมอนกันแล้ว
ใช่ค่ะ
เริ่มจับคู่กันแล้วดู
<laughs>
<laughs> ไม่ได้เลยเพราะว่าลายสินค้าเยอะลายสินค้าเยอะมาก
คึกคักมาก จะบอกว่าปลอกหมอนปีนี้มีแต่ลายสวยๆ คุณบีออกัสจะช็อปแล้ว
อ่ะ ไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราต้องหาเวลาว่างๆมาช็อปเช่นเดียวกันเพราะว่าราคาถูกมากๆอย่าลืมนะคะสำหรับงานลดราคาประจำปีเนาะเราจัดตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกมาก
20 ธันวาคม 2500 ตั้งแต่เวลา 9:30 นไปจนถึง 6 เย็นเปิดให้บริการเลยวันอาทิตย์ เปิดให้บริการเช่นเดียวกันเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านเลยนะคะลูกค้าที่โรงงานชุดเครื่องโตโต้อ้อมน้อยสมุทรสาครที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะแล้วในส่วนของวันพรุ่งนี้อีกเช่นเคย
ใช่ค่ะ
9 โมง
ค่ะ
เราสองคนจะพาไปพบกับสินค้ารายการไหนอีกในงานอย่าลืมติดตามกันอย่าลืมกดติดตามกันนะคะในส่วนวันนี้เนาะเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพรุ่งนี้ 9 โมงกลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันค่ะ